โอเคทุกคนเราเล่นเราไม่เล่นอันนี้กันบ้างดีกว่าว่าสนุกหรือเปล่าโอเค ไปเลยวันนี้เราก็เข้าอยู่ในเกมแล้วเล่นไปแล้วหน่อยยังด้วยเราก็งงงเหมือนกัน เราก็เข้ามาก็ต่อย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 เดี๋ยวก่อนดิ เรามีตังค์เราซื้อของแล้วมาเฮ้ย ที่มีตังค์ที่ซื้อของได้ที่ซื้ออะไรดี ซื้อกระทาไหมหรือซื้ออันนี้ดี ซื้ออันนี้ละกัน400โอเค ตอนนี้พี่มีอาวุธหรือยัง ที่ไหนอาวุธพี่อ่ะไหนอาวุธอ่ะยังไม่ได้ใส่เลยเอใส่ก่อน ไม่มีอาวุธแล้วพี่ตีได้เว้ย damage ที่15มี auto click ตรงนี้ด้วยนะนี่ เกมนี้ก็เป็นแนวเขาเรียกว่าแนวอะไรวะแนวต่อสู้ ตีขั้นตอนแรกก็ต้องมาเตะเก็บเบลตีมอนอย่างเงี้ยนี่ตีแว่นตีแว่นแล้วมันก็เลือกถามว่าจะเอาเป็น เพชรหรือว่าจะเอาเป็นอันเนี่ยอ่านว่าอะไรวะ R อะไรสักอย่างอ่านไม่ออกเอ้าหายไปเลยเอ้ากดไม่ทันหายไปแล้วอ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ ตีมัน พอหลังจากที่เราตีมันตายเราสามารถ เขาเรียกว่าปลุกพลังมันไม่ใช่ดิเอามาเป็นลูกน้องได้นะมันก็เดินตามมาอย่างนี้เราต้องใส่ก่อนนะ เหมือนเป็นระบบสัตว์เลี้ยงช่วยเราตี auto ไง มันเอาไปตีได้ด้วย แต่มันจะตีเบามันไม่เหมือนเราตีเองเราตีแรงกว่าเนี่ย นะแล้วมันก็ drop ตังค์ให้เราด้วย นี่เรามีกด auto ด้วยนะ คือมัน auto ได้หมดเลย คือมันก็จะ auto จับให้เราเลย ถ้าเราอยากตีแรงๆเราก็ต้องจับเยอะๆแล้วก็ตีไปด้วยจับไปด้วยชู้ไปด้วย ตรงนี้เลือดมันเยอะมากเลยนะ จริงพี่ต้องเก็บตังค์ไปซื้ออาวุธก่อนใช่ไหมพี่ถึงจะตีแรงๆเอ๊ะมันไม่เห็นมีเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงตี ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่คืออะไร weapon อ๋อ weapon ออก นี่คือเดสเหรอนี่คืออะไร วีนี่คืออะไร นี่ไงพี่ได้ยัง จับได้ยัง เอ๊ะ ไม่ได้เลย หรือตัวนั้นเลือดเยอะเกิน เอ๊ะแล้วสัตว์เลี้ยงเราไปไหนอ่ะ นี่เหรออ๋อแล้วมันเป็นปุ่มปิดเปิดสัตว์เลี้ยงได้โอเค ไม้ตรงนี้เลือด200เลยเหรอ โอ้โห ตรงนี้เราซื้ออาวุธที่ดีกว่านี้ดีกว่า โอเค เกมนี้ก็เป็นแนวฟาร์มเปื่อยๆ ฟาร์มไปเรื่อยๆ โอเค งานเราได้มาอีกตัวแล้ว โอเคแล้วก็จะไปลูกน้องเราไปช่วยเราโจมตี พอแดดได้ด้วยนี่เขาตีตรงนี้ ไม้มันก็จะตีเร็วขึ้น แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเพชรเอาไว้ทำอะไรได้ เจิบเจิบเจิบ มันจะจับให้เรา auto เลย มันรู้ว่าสายได้กี่สูงสุดกี่ตัวเดี๋ยวลองอันนี้คืออะไรนะ สามารถเอาอัปเดตได้ด้วยมีอะไรเลย ก็เล่นไม่ค่อยเป็นใครเล่นเป็นก็มาสอนหน่อยนะจ๊ะ นี่คืออะไร enchant โอ้ย enchant อะไร enchant อะไรไม่รู้ อ๋อยังไงเราเลือกอาวุธเราได้อ๋อโห เอาเพชรมา enchant นี่เอง โอ้ ต้องเอาเพชรมา enchant แล้วเพชรต้องใช้ต้องเป็นพันเลยโหล งั้นเราเปลี่ยนอาวุธดิ นี่มัน400มันไม่ดี เอาคาถามาลองสายอุ้ย damage 31ต้องมี damage ตรงนี้ไง เรามาใส่ได้ลองเปลี่ยนอาวุธดิ เอาอาวุธที่สวยๆมาใส่เลย เดี๋ยวไปลองทดสอบการใช้อาวุธอันนี้กันว่าจะแรงแค่ไหนทุกคน ลองดูโอ้ตีทีเดียวตายทุกคนสุดยอดไปเลยคือแบบแรงมากเลย ดูนะ นี่ คือพอเรายิ่งมีตังค์เยอะ ตังค์หาจากไหนมาเดิมนะเพราะกันก่อนอ๋อเนี่ยมันได้จากการตี monster แล้วก็ได้จากการขายตรงนี้ด้วยนะ ว่าเมื่อวานลองกดขายดูตรงนี้ก็กดทั้งหมดแล้วลองขายดูปึ้ง แล้วมันก็ออกเป็นตังค์นี่ไงมา2,000นะ งั้นเราก็ เอาเพชรดีหรือเปล่าหรือว่าเรา ต้องฟาร์มเนี่ยต้องตีมัน เพื่อหาตังค์ ตีเลย ตัวนี้โคตรถึกเลย โอ้ แต่เองน่าจะเมื่อยกว่า auto ไปเลย นะ auto เหมือนมันจะช้ากว่าหรือเปล่า ใช่ไหมตีเองไวกว่า ตีเองน่าจะไวที่สุด งั้นเราก็ต้องมีตัวใหญ่ๆไว้คอยช่วยเรางั้นมันจะตีช้า เนี่ยแต่เราต้องหาอาวุธที่แรงกว่านี้มาอาวุธนี้ไม่ค่อยแรงเลย31ไม่งั้นก็ตีทั้งวันนะบอกเลยเพลินนะตีทั้งวัน ก็จะเมื่อยๆนะ เพชรมันได้ตัวละ1เพชรเอง1เม็ดเองไม่คุ้มเลย นะ คิดว่าไม่คุ้มเหมือนกันโอเค ก็เราอย่าเพิ่งไปขายมันไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีลูกน้องมาช่วยตีนะ ใช่ ถ้าเราไม่มีลูกน้องช่วยตีเราจะลำบาก ในเราเอาอันนี้มาใช้ดีกว่านี่เท่าไหร่โอ้100 กว่าเลยงั้นเราใช้แบบนี้ไปก่อน ใช้2,000ไปก่อน 2,000 นี่ก็ถือว่าแรงมาก โอเค วงคู่ ตีเทวหัวยู่เลยเห็นดูหน้าตีเทวแตกแล้วมันน่ะ เทวแตกเลย นี่เราได้ลูกน้องมาช่วยด้วย โอเค แต่ลูกน้องเราไม่ช่วยเราเลยอ่ะ โอ้ เต คุณได้มา2 3ตัว4ตัวแล้ว โอ้ เตมา5ตัวแล้ว ใส่ได้ทั้งหมดแค่4ตัวใช่ไหม ใส่ได้แค่4ตัว ใส่เกินนั้นไม่ได้ ต้องช่วยมันตีด้วยเปล่าถึงจะได้แรงนี่ไง ช่วยมันตีด้วยนะ เดี๋ยวจะแบบปุ๊บปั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 บเลย มาไม่จับวะน้อง เออเหรอเออเหรอ เดี๋ยวเพราะมัน auto อยู่โอเคเราลองตีตรงนี้ดิเลือดเป็นแสนเลย วันไหนตายน่ะ น้องๆหนูๆเลือดมันระดับ100,000นะวันไหนมันตายเนี่ยฮะ เฮ้ยแล้วใครตีให้เราก็จะทำไมเลือดลดเร็วขึ้นอ้าว โดนแย่งไปแล้ว เป็นกรรม เรานึกว่าเขาช่วยเราที่ไหนได้เขาแย่งเรา เราต้องฟาร์มจนเปื่อยใช่ไหมทุกคน ฟาร์มเปื่อย มาไม่ auto อะ มันไม่ auto จ่ายให้เราแล้วหรอ มาตรงนี้เลือดเยอะจัง F1 คืออะไรนะ หนึ่งกดคลิกตรงนี้ตีเหรอ เรื่องมันเยอะมากเลยนะ แล้ววันไหนมันตายเนี่ย เอาตัวอื่นดีกว่าตรงนี้ดีกว่า คือตัวนี้พอเป็นไปได้ 5,000 แสดงว่าต้องเก่งกว่าตัวเมื่อกี้ แต่เก่งกว่าตัวเรา ที่เราจับมาทั้งหมด เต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  โอ้ตีเร็วตีเร็วขนาดนี้ สงสัย ว่าไหนจะโหดสักที เจับเลยออโต้ มันจับไม่ติดหรอ มันหายไปเลยอะ ออโต้ใช่ไหมน่ะ ทำไมตัวนี้เลือดน้อยจัง เราจับได้บ้างไหมน่ะ จับไม่ได้เลย โอเคจับมาเจ็ดเลย ตีตัวนี้ดิตัวนี้เลือดน้อยป่ะเฮ้ย เลือด25,000ให้ตายเถอะเมื่อไหร่จะตีตายทุกคน นะ ถ้าพี่ยังจะเล่นเกมไม่ต่อพี่ก็ต้อง พี่ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆ พี่ต้องฟาร์มจนนิ้วหัก ดีนะที่เกมนี้มี auto ให้ เรากดเองก็จะเมื่อยมือหน่อยๆทำไมทุกคน ถ้าเราไม่มีลูกน้องอะยังไงดูนี่ ตีสดตีสด ดูออกมาสดๆเลย เราไป auto ดินี่ตีดิ เอา จะไม่เอาลูกน้องมาสู้จะตีเองนี่ตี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  ตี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  โดนกระบองทุบนะจ๊ะ โดนทุบแน่บอกเลยแน่แน่แน่ ให้ลูกน้องช่วยดีกว่างั้นมันไม่ตายแน่นอน น้องช่วยเราหน่อย auto จับด้วยเปิด auto ให้หมด auto เท่านั้นที่ครองโลกจำไว้ทุกคน แรกๆมันอาจจะเบาอย่างเงี้ยแหละหลังๆก็เบาเหมือนเดิม ไง ตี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  แรกๆก็เบาอย่างเงี้ยน้องหลังๆพี่ก็เบาเหมือนเดิมพี่ไม่มีเรี่ยวแรงแล้วกระบองมันหนักเกิน ชึบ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 เกมนี้ต้องขยันนะน้องต้องขยันเพราะเลือด monster เยอะมากเลยสู้ไม่ไหวแล้ว เลือดมันเยอะเกินไปดูสิพี่เตยจนแบบ เลือดมัน20,000อ่ะ แสดงว่าเราพักก่อนไอ้ตัวนี้พักก่อนอย่าเพิ่งไปตีมัน เพราะเลือดมันเยอะเกินไปต้องหาน้องๆหนูตึงๆมาช่วยพี่แล้วล่ะ ไม่งั้นพี่ชู้ไม่ไหวเลย ชู้ไม่ไหวแน่นอน ตีจนนิ้วงอม ไปจะไป คืออะไรคูณสอง ตีจนหัวยู่เลยดู ไปจะไป หวังว่าเราได้จับตัวนี้เอาเป็นลูกน้อง โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นครับทุกคนเราไม่ได้ตัวนี้บอกเป็นเพื่อน มันได้ดื้อ แสดงว่าต้องหาตัวที่เลือดมันน้อยกว่านี้หน่อยเลือดมันเยอะไป นี่14,000 โอ้20,000แต่แล้วก่อนนะขอตัวไปฟาร์มต่อก่อนนะแต่บ๊ายบายจบเจอกันใหม่